ทั้งหมด แถว ตรงซ้ายหันขวา หัน
สวัสดีครับ Police Officer TUEWSOB สำหรับผู้ที่สนใจจะสอบเป็นนายสิบตำรวจสายปราบปรามต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาอธิบายคุณสมบัติหลักๆ ให้ผู้ที่สนใจได้รู้ เราไปดูกันเลย คุณสมบัตินายสิบตำรวจรับเพศชายเท่านั้นไม่รับเพศหญิง ต้องมีอายุ 18 ถึง 27 ปี นับถึงวันปิดรับสมัคร ส่วนสูงไม่น้อยกว่า 160 เซนติเมตร รอบอกไม่น้อยกว่า 77 เซนติเมตร ไม่จำกัดน้ำหนัก แต่ค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI ต้องไม่เกิน 35 เพราะถ้าเกินจะถือว่าเป็นโรคอ้วน วุฒิ ม.6 ปวช กศน อบต ตจว ไม่ใช่ วุฒิ ม.6 ปวช กศน หรือเทียบเท่าไม่จำกัดสายไม่จำกัดเกรดต้องจบและอนุมัติภายในวันที่ปิดรับสมัคร บางคนอาจสงสัยว่าแล้วถ้ากำลังศึกษาอยู่ล่ะ บอกเลยว่าสมัครไม่ได้ครับสำหรับคนที่มีรอยสัก รอยสักรวมขนาดทั่วร่างกายนั้นต้องมีขนาดไม่เกิน 16 ตารางเซนติเมตร
Okay.
แต่ท้ายที่สุดนั้นแพทย์จะเป็นผู้วินิจฉัยและชี้ขาด สายตาต้องมีสายตาที่ปกติ เพราะจะมีการตรวจแบบสเนลเลนปกติที่ 6/6 ดังนั้นบอกไม่ได้ว่าต้องสั้นเท่าไหร่ต้องยาวเท่าไหร่ถึงจะผ่าน เพราะสุดท้ายตอนสอบหมอจะให้อ่านชาร์ตตัวเลข หากอ่านได้ถือว่าผ่าน อ่านไม่ได้ถือว่าสอบตก และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไม่รับตาบอดสี Police Officer TUEWSOB มีเทคนิคเล็กๆสำหรับสถานีตรวจวัดสายตา นั่นก็คือ หากคุณมองไม่เห็นหรืออ่านไม่ออก คุณห้ามหยุดอ่าน ให้อ่านไปเลย เป็นเลขอะไรก็ได้ ตามที่คุณชอบ บางคนอาจบอกว่า อ้าว อย่างนี้ก็มั่วสิ ใช่ มั่วครับ ดีกว่าไม่อ่านอะไรเลย เพราะถ้าไม่อ่านอะไรเลย คุณตกแน่นอน การเตรียมตัวที่ดีนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญในการสอบ ดังนักปราชญ์ชาวแมวที่กล่าวไว้ว่า แปลว่า เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ Goodbye.